จากรายงานของสื่อหวังอี้ป๋อเพิ่งก่อตั้งบริษัท Hainan Boyuan culture Technology Co Ltd จากการค้นพบจากเว็บไซต์ Qcc.com ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา บริษัทถูกจัดประเภทเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมบันเทิง มีรายงานว่าหวังอี้ป๋อถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท และมีทุนจองซื้อ หนึ่งจุดสอง ล้านหยวน ทำให้เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัท ผู้ควบคุมตัวจริงและผู้รับผลประโยชน์สูงสุด แฟนๆ บางคนแสดงความคิดเห็นว่านี่เป็นแนวทางปฏิบัติมาตรฐานสำหรับคนดังในการก่อตั้งบริษัทประเภทนี้ เพื่อความสะดวกในการจ่ายภาษี จากข้อมูลของ Qcc.com หวังอี้ป๋อยังมีความสัมพันธ์กับบริษัทอื่นที่คล้ายคลึงกันอีก สาม แห่ง ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว มีรายงานว่าเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า อี้ป๋อหวังซา ซึ่งนำมาจากชื่อทีมของหวังอี้ป๋อจาก Street Dance of China ทรี อีกด้วย นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดที่นำมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวหนุ่มหวังอี้ป๋อให้ได้รับฟังกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ